อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับช่างบอยก็มา ชวนจะมาบอกกันบอกว่าอย่างนี้ใครอยากได้แอร์นะครับ ใครอยากได้แอร์ตัวใหญ่นะครับชอบตัวใหญ่ ช่างบอยมีขายนะครับตัวหนึ่ง ถ้าใครสนใจนะครับทักไลน์มาหาช่างบอยได้เลยศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สองนะครับหรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวช่างบอยจะให้ดูนะครับ ก็จะรกๆหน่อยเนาะ จะรกๆหน่อย นี่ครับก็รูปทรงก็ประมาณนี้สภาพนางฟ้าเลยนะครับตัวนี้ ใครสนใจนะครับทักไลน์มาหาช่างบอยนะครับหรือไม่ก็โทรมาได้เลยศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ครับตัวนี้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นี่ครับของ AJ นะครับตัวนี้ใครสนใจสวยๆเลยครับสภาพนางฟ้าเลยตัวนี้สนใจนะครับติดต่อช่างบอยมาได้เลย นี่ครับ ถ้าใครชอบความเย็นที่มันจัดๆนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลยนะครับตัวนี้ช่างบอยขายนะครับทักไลน์มา มาขอมาคุยราคากันนะครับ นี่ใครอยากได้นะครับ นี่มีราคาพร้อมส่งอยู่แล้วนะครับตัวนี้ ก็ทักไลน์มาช่างบอยได้เลย เรามาดูนี่ครับดูแผง โอ้ถอดไม่ออก เดี๋ยวจะให้ดูรังผึ้งนะครับ เดี๋ยวแกะก่อน แน่นครับของใหม่ ถามว่าของใหม่ไหม ก็เป็นลูกค้าใช้มือเดียวนะครับแต่ว่าเขา อยากได้ตัวน้อย อยากได้ตัวน้อยนะครับเขาเลยมา turn เอาตัวน้อยไปก็เลยเอาตัวนี้มาให้ช่างบอย ก็โอเคครับช่างบอยก็รับไว้แล้วก็เอามาขายต่อ นี่ครับสภาพ สุดสวยครับเดี๋ยวแงะให้ดูแงะไม่ออกนี่ นะครับ ตัวนี้ไม่เคยผ่าน มือนั่นเลยนะครับเป็นของมือเดียวนะเจ้าของเขามาเปลี่ยนเขาว่าเขาเอาไปใช้บ้านนอกตัวเนี้ยใช้บ้านนอกแล้วใช้ไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ออกไม่ได้ มันมันมีกิฟล็อกนะครับตัวเนี้ย เราต้องค่อยๆแงะ นี่ครับมันมีกิฟล็อก ออกแล้วนี่ครับจะให้ดู เป็นไงครับ ดูรังผึ้งนะครับ อันนี้คอยเย็นนะครับนี่ เขาว่าซื้อมาได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับตัวเนี้ย สภาพยังสวยอยู่เลยนี่ครับใครสนใจนะครับนี่ติดต่อช่างบอยมาได้เลยสภาพนางฟ้าเลยนะครับตัวนี้ AJ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับดูข้างใน เห็นไหมครับข้างในยังไม่มีฝุ่นเลยเห็นไหมนี่ ช่างบอยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ว่าจะมาทำคลิป บอก เอฟ ซี นะครับใครสนใจอยากได้ นี่ครับ ประมาณนี้อย่างสวยเลยครับตัวนี้สียัง เดิมอยู่เลยนะครับ สีเดิมอยู่เลยนี่ครับ ถ้าเช็ดเช็ดถูๆหน่อยก็จะสวยเลยนะครับนี่ นี่ประมาณนี้เลย มาใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ มาสอบถามราคากันได้ นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับของ AJ นะครับ ตัวนี้เย็นเจี๊ยบ ช่างบอยรับประกันเลยนะครับ แต่ว่าเขาลูกค้าเขาไปใช้บ้านนอกเนาะ อย่างว่าแหละ ไฟมันน้อยเนาะเขาก็เลยใช้ไม่ได้ เปิดไปแล้วมันตัด เปิดไปแล้วมันตัด เขาก็เลยเอามาเปลี่ยนช่างบอยมีตัวน้อยๆไหมมีตั้งหกพันเจ็ดพันเก้าพันมีไหมช่างบอยบอกมีมาได้เลย ก็เลยเขาเอามา turn แล้วก็เพิ่มราคาให้ช่างบอยมานะครับนี่ โอเคครับ จัดไปเลยนี่ครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ สวยๆเลยสภาพนางฟ้าเลยครับ ช่างบอยจะเก็บไว้ก็ได้ หรือใครสนใจก็มา ติดต่อช่างบอยมาได้เลยนะครับ ช่างบอยขายนี่ นี่ครับ สวยๆเลย ถ้าตัวเนี้ยมือหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่านะตัวเนี้ย ตัวนี้หมื่นกว่า นี่ครับหมื่นกว่านะครับ ตัวเนี้ยเราช่างบอยก็มาขายหลักพันนะครับ ก็แบ่งๆกันไป สำหรับคนที่อยากได้ความเย็นนะครับ ไปใช้ตามตลาดใช้ตามบ้านนะครับ หรือไปใช้ตามหอพักที่ว่าไฟเขาดีๆนะครับ ใช้ได้ นี่ครับหรือไปเปิดบ้านตัวเองนะครับ ไปเปิดนอนเล่นในห้องโอเคเลยนี่ครับ ตัวนี้ การันตีความเย็นเลยนะครับมา เดี๋ยวยาวเกินก็สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ อะไรก็ยังใหม่หมดเลยนะครับ สภาพกริบเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ สภาพกริบเลยนะครับนี่ หน้าจอยังใสปิ้งอยู่เลยเห็นไหมครับ โอ้สวยป่ะตัวนี้สวยครับให้ดูข้างหลังอีกทีนึง นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เท่านี้ใครสนใจนะครับ add ไลน์มาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาคุยราคากัน โอเคครับ ขอบคุณครับ